الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم صدق الله العظيم الحمد لله ขอชุกรขอขอบคุณต่อเอกองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงเตาฟิกและฮิดายะห์ พระองค์ทรงเมตตาเรา ว่าชีวิต เราจนถึง ปีใหม่ ในปฏิทินอิสลาม ก็คือเดือนมุฮัรรอม เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในช่วงกลางๆของเดือนมุฮัรรอม พี่น้องครับ นี่คือความโปรดปรานนะที่อัลลอฮ์ ที่ได้ทรงมอบให้กับพวกเรา ให้เราได้เริ่มต้นปีใหม่ เว้นชีวิตเรา ให้เราได้มีโอกาส ตอบัตตัว สะสมเสบียง ที่จะนำพาไปสู่พระองค์ ในวันแห่งการตอบแทน พี่น้องที่รักครับ วันนี้ผมได้มีโอกาส มาเยี่ยมพี่น้อง ชาวบ้านนาส้มป่อยอีกครั้ง ในนามของคุตบะห์สัญจร นะครับของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ถือโอกาสเยี่ยมเยียนอิหมัม เยี่ยมเยียนพี่น้องนะครับสัปปบุรุษ แห่งนี้นะครับเราดอตุนยันนะ พี่น้องครับ เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้นะครับที่ผมนำมาฝากพี่น้อง ชาวบ้านนาส้มป่อย จะใช้เวลาของการคุตบะห์นั้น ไม่นานนักพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัส ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสว่าและหากพวกเจ้าจะนับ ความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ถ้าเราจะนับ ความโปรดปรานของอัลลอฮ์เนียมาตของอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้กับเรานั้น อัลลอฮ์บอกว่า ลาตุฮซูฮา พวกเจ้าก็ไม่สามารถที่จะนับ ไม่สามารถที่จะคำนวณมันได้เลย มันมาก ถ้าเป็นบุญคุณนี่มากเกินกว่าเราจะตอบแทนบุญคุณได้ นั่นคือเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้กับเราพี่น้อง ซึ่งเนียมัตที่สำคัญที่สุดเลย สำหรับชีวิตของพวกเราทุกคน สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดเลย นั่นคือเนียมัตของศาสนา ที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามีอิสลามเป็นศาสนา พี่น้องครับ นั่นหมายถึงความสำเร็จ ทางดุนยาและอาคิเราะห์ ถ้าหากว่าเรายังคงอยู่ในศาสนาอิสลามตลอดไป ตราบจนวันที่เราได้กลับคืนสู่พระองค์ พี่น้องครับ ดังนั้นหัวข้อคุตบะห์ในวันนี้นะครับพี่น้องผมจะมาพูดถึงการชูโกร การชูโกรก็คือการขอบคุณในเนียมัต พี่น้องครับ การขอบคุณนั้นคืออะไรพี่น้องครับ การขอบคุณนั้นคือการที่บ่าวนั้น ได้ใช้เนียมัตต่างๆที่อัลลอฮ์ประทานให้ แก่พวกเรา ในหนทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะ อัลลอฮ์ให้ตาเรา ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญยิ่ง ถ้าตาเราบอดเราก็ขับรถไม่ได้ พี่น้องครับเดินมามัสยิดก็เดินมาเองไม่ได้ ประกอบสัมมาอาชีพ ก็ไม่เหมือนกับคนที่เขาตั้งตาดี แสดงว่า ใช้ตาในการขอบคุณอัลลอฮ์ ใช้อวัยวะที่อัลลอฮ์ให้ในการขอบคุณอัลลอฮ์ ด้วยกับการ ใช้อวัยวะไปในทางที่ดี ใช้ตามองสิ่งที่ฮาลาล ใช้ตามองทางมามัสยิด ใช้ตาในการศึกษาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ศึกษาคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช้ตาในการประกอบสัมมาอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัว นั่นก็คือส่วนหนึ่งในการชูกรในเนียมัตของอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักครับ นี่คือการชูกร ดังนั้นการชูกรตามหลักภาษาอาหรับพี่น้องครับ ผมจะนิยามให้พี่น้องนะครับให้เราได้รู้ว่า ในหลักภาษาอาหรับนั้นคำว่าชูกรนั้นหมายความว่าคือ อัสซานาอู อะลัลมุฮซินีบิมาเอาลากะฮูมินัลมะรูฟ นั่นคือนิยาม คำว่าชูกร ในด้านภาษาอาหรับก็คือการชมเชย คนทำความดีในสิ่งดีๆที่เขาได้กระทำ พี่น้องครับ การชมเชยคนทำความดี ในสิ่งที่ดีๆที่เขาได้กระทำนี่คือการชูกร นี่คือการขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะห์อัลกุรอานไล่ๆอายะห์ พี่น้องครับ ที่ได้กล่าวถึงการขอบคุณอัลลอฮ์ หนึ่งในนั้นพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่าฟัสกุรูนี อัสกุรกุม สู้เจ้าจงรำลึกถึงข้าเถิด อัลลอฮ์สั่งว่าสู้เจ้าจงรำลึกถึงข้าเถิด แล้วข้าจะตอบแทนความดีให้แก่เจ้า พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ วัชกุรูลี วะลาตักฟุรูนและสู้เจ้าจงขอบคุณข้าเถิด อัลลอฮ์สั่งให้พวกเราขอบคุณอัลลอฮ์เถิด ในเนียมัตที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเรา ที่เราไม่สามารถจะนับได้พี่น้องครับ จงขอบคุณต่อข้าเถิด อย่าได้เป็นผู้ที่เนรคุณต่อข้าเลย พี่น้องที่รักครับ นี่คือการชูกรนี่คือการขอบคุณอัลลอฮ์ ในเนียมัตที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้กับเรา ดังนั้นมีน้อย อัลลอฮ์บอกว่ามีน้อยเหลือเกิน จากบรรดาบ่าวของข้า ที่จะสำนึก ที่จะขอบคุณ ในสิ่งที่ข้านั้นได้ให้กับเขา จริงไหมครับพี่น้อง เราได้ ไม่พอใจในสิ่งที่ได้ เราก็ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ นะครับสิ่งที่ไม่ต้องการแต่เรากลับมาได้ เราก็ไม่พอใจ พี่น้องครับเช่นโรคภัยไข้เจ็บเราไม่เคยข้อแต่อัลลอฮ์ให้ พี่น้อง ไม่มีใครเคยข้อความดันไม่มีใครเคยข้อเบาหวานไม่มีใครเคยข้อโรคไตเลยไม่มีสักคน แต่อัลลอฮ์ก็ให้ เราต้องพอใจ ในบททดสอบจากอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเราเหมือนอย่างที่เราพอใจ ในริสกีในปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเราอย่างมากมาย พี่น้องที่รักครับ เส้นทางของมนุษย์นั้น มันไม่ได้มีเฉพาะความสุข ไม่มีใครมีความสุขทุกวันในดุนยา และไม่มีใครที่จะร้องไห้บนดุนยาทุกวัน ชีวิตมันมีหลายรสชาติ ผสมผสานกันไป นั่นคือบททดสอบจากอัลลอฮ์ ทดสอบบ่าวของพระองค์ ให้รู้แน่ว่าผู้ใดเป็นของแท้หรือว่าของเทียม ในของจริงในของปลอม พี่น้องครับ ผู้ใดที่คู่ควรที่จะเป็นชาวสวรรค์ ผู้ใดคู่ควรที่จะได้รับรางวัลณที่อัลลอฮ์ ดุนยานี้คือสนามบททดสอบ ไม่พ้นแน่นอนพี่น้องครับ ดังนั้นอัลลอฮ์บอกว่าวะกอลีลุมมินอิบาดวะกอลีลุมมินอิบาดิยัชชุกุร น้อยเหลือเกินจากบรรดาบ่าวของฉัน ที่จะเป็นผู้ขอบคุณ อย่างมากมาย น้อยพี่น้องครับ พอวันนี้เราได้ ในสิ่งที่เราปรารถนา ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เราก็ลืมอัลลอฮ์ นะครับเราสนุกเราเพลิดเพลิน อยู่กับสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการ กับทรัพย์สินกับเงินทองกับเกียรติยศ จนเราลืมขอบคุณต่ออัลลอฮ์ พี่น้องครับ นี่คือมนุษย์น้อยเหลือเกิน อัลลอฮ์บอกชัดเจนเลยว่าที่จะเป็นผู้ขอบคุณอัลลอฮ์นั้น น้อยมากๆดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ถ้าหากวันนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องครับ ออกมาจากท้องม้าของเรา โดยความปลอดภัย นะครับ สมบูรณ์ ในอวัยวะทุกอย่าง ให้ปัจจัยยังชีพให้ศาสนาให้ลูกซอและให้ลูกซอลีฮะให้ภรรยาที่ดีณวันนี้มนุษย์บางคนยังไม่พอใจ ในสิ่งที่เราได้ มีน้ำซ้ำพี่น้องครับยังเป็นผู้ที่ลืมอัลลอฮ์ ลืมอัลลอฮ์โดยซ้ำพี่น้องครับ พอมีอันจะกิน มีทรัพย์สินมีเงินทองมีบารมีมีเกียรติยศ มีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์ เราลืมผู้ให้เสียแล้ว ลืมการขอบคุณอัลลอฮ์เสียแล้วลืมการชุกรต่ออัลลอฮ์เสียแล้ว นี่คือเรื่องจริงนะครับพี่น้อง อัลลอฮ์บอกว่ามนุษย์นั้นน้อยเหลือเกิน ที่จะเป็นผู้ที่ชุกรต่ออัลลอฮ์ พี่น้องที่รักครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะไม่ทรงกระทำการลงโทษพวกเจ้า อัลลอฮ์จะไม่ทรง ลงโทษพวกเรา หากพวกเจ้านั้นชูโกรต่อบรรดาเนียมัตของอัลลอฮ์ เห็นไหมครับพี่น้องวันนี้ เราเห็นคนที่ไม่เอาศาสนา เราเห็นว่าเห็นเขาก็ยังสบายดีนี่ เห็นเขาก็ยังบาย ไม่มาสู่เราเห็นเขารวยเอารวยเอา นะครับไม่เรียนศาสนาเห็นเขาเจริญก้าวหน้า เห็นเขามีความรุ่งเรือง นั่นคือกับดัก พี่น้องครับนั่นคือกับดักพี่น้อง ที่ทำให้มนุษย์นั้นหลง คิดว่าถึงแม้ว่าเขาไม่ต่ออาต่ออัลลอฮ์ไม่ชูกรต่ออัลลอฮ์ แต่เขาก็ยังอยู่สุขสบายดี นั่นคือรอวัน ที่จะถูกลงโทษ นะครับ ล่อลวงด้วยทรัพย์สินด้วยเกียรติยศด้วยเงินทอง จนทำให้เราลืมว่าไม่มีบททดสอบสำหรับเรามีแต่ความสุขสบายสำหรับเรา คนประเภทนี้พี่น้องครับ ภัยพิบัติบททดสอบจะเกิดกับเขาโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัวอย่างที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงกระทำการลงโทษหากพวกเจ้าชูโกต่ออัลลอฮ์ และหากพวกเจ้านั้นมีความศรัทธา พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้สอนเราว่า ช่างแปลกประหลาดใจเหลือเกิน ช่างแปลกใจเสียเหลือเกินสำหรับกิจการงานของมุมินผู้ศรัทธา แท้จริงการงานของพวกเขาทั้งหมดนั้นล้วนเป็นความดีงามทั้งสิ้น และสิ่งนี้ไม่มีผู้ใดจะได้รับนอกจากผู้ที่เขาศรัทธาเท่านั้น กล่าวคือเมื่อเขาได้รับสิ่งที่ดี เขาก็ขอบคุณ นั่นก็เป็นความดีสำหรับเขา และเมื่อเขาไม่ได้รับในสิ่งที่เขาไม่ชอบ ได้รับบททดสอบได้รับมุซีบะห์เขาก็จงอดทน พี่น้องครับนั่นเป็นความดีสำหรับเขา นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้สอนเราไว้ พี่น้องครับ การชูกรการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถือเป็นระดับขั้นถือเป็นมากอมที่สูงสุด พี่น้องเข้าใจไหมครับ ความอดทนนั้นมีชั้นสูงกว่า การขอบคุณอัลลอฮ์นั้นมีชั้นสูงกว่าความอดทน การขอบคุณอัลลอฮ์ ดีกว่าความอดทน ดีกว่าความกลัว ดีกว่าความสมถะ พี่น้อง หมายความว่าพื้ครับ หมายความว่าการชูโกรการขอบคุณอัลลอฮ์นั้นเป็นตำแหน่งที่สูงส่ง เพราะการชูโกรนั้นได้รวมหัวใจ ได้รวมลิ้นได้รวมอวัยวะในร่างกายและการชูโกรยังครอบคลุมการอดทนการยินดีการพอใจการสรรเสริญ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ เราอย่าลืม นะในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรา อย่าลืมคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ เจอกับบททดสอบก็ต้องมีความอดทน ได้รับสิ่งที่ดีงามก็ต้องขอบคุณ นั่นคือบ่าวของอัลลอฮ์ที่แท้จริงบ่าวที่มีความกตัญญูบ่าวที่มีความรู้คุณ นะครับบ่าวผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง นะครับนี่คือ ความขอบคุณณที่อัลลอฮ์การขอบคุณอัลลอฮ์ จะยังไปจนถึงสวรรค์ ขอบคุณชาวสวรรค์ขอบคุณในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเขา ชนิดว่าสิ่งที่เขาเห็นบนดุนยานั้น จะไปเทียบสิ่งที่เขาเห็นบนสวรรค์ไม่ได้เลย นี่คือการชูโกตอัลลอฮ์ ไม่ใช่ชูโกตเฉพาะดุนยา ไม่ใช่ขอบคุณเฉพาะเรื่องดุนยาแต่เมื่อเราได้เป็นชาวสวรรค์แล้วการขอบคุณอัลลอฮ์ยังเกิดขึ้นในสวรรค์ ซึ่งในสวรรค์เราไม่ต้องอดทนเลยพี่น้องครับไม่มีเลยบททดสอบ นะครับ ดังนั้นนี่เขาบอกว่าเป็นมากอมที่สูงส่ง เป็นชั้นที่สูงที่สุดเลย ก็คือการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับนะนี่คือส่วนหนึ่งของคุตบะห์ในวันนี้นะครับที่ผมได้นำมาฝากพี่น้องนะครับแบบหอมปากหอมคอนะเพราะหลังจากนี้เราก็มีภารกิจที่จะต้องไป ประกอบสัมมาอาชีพต่อนะครับนี่คือหน้าที่ของเราเหมือนกันนะครับหลังจากเราได้ทำการละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้ว เราได้แยกย้าย นะไปประกอบสัมมาอาชีพ หวังว่าคุตบะห์วันศุกร์ในวันนี้พี่น้องครับที่ผมนำมาฝากพี่น้อง นะครับ ในหัวข้อของการชูโกรการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากให้พี่น้องทุกคนนั้นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆ 1446 ปีอันฮิจเราะห์ศักราชใหม่ ยังมีเราอยู่เลยบนดุนยา อัลลอฮ์เปิดโอกาสให้กับเราทุกคนพี่น้องครับ ได้คิดได้พิจารณาว่าในปีที่ผ่านมา 1445 นั้น เราทำเต็มที่แล้วหรือยัง กับการที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ มีสิ่งใดที่มันมีความบกพร่องในปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาไม่ยั่งของเราบกพร่องหรือไม่การถือศีลอดบกพร่องหรือไม่การเก็บเกี่ยวในเรื่องอิบาดะห์สุนัตบกพร่องหรือไม่อินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับ หวังว่าปีใหม่ของอิสลาม จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราทุกคน พี่น้องครับ ตั้งแต่เดือนมุฮัรรัม อิหม่ามก็คงประกาศประชาสัมพันธ์ให้เราได้ถือศีลอดในวันอาชูรอวันตาสุอะแล้ว พี่น้องครับเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยความบารอกัตด้วยกับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ถึง1 ปี ในการที่เราถือศีลอดสุนัต ในวันอาชูรอ มันผ่านไปแล้วพี่น้องครับ เป็นความโชคดีแล้ว เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความบารอกัต ด้วยกับการอภัยโทษบวชแค่เพียง1 วันได้1 ปี พี่น้องเราต้องเก็บเกี่ยวให้มากที่สุดครับ ชีวิตมันอยู่บนความไม่แน่นอนพี่น้อง นะครับ ไม่ใช่ทำเฉพาะคนแก่อย่างเดียว ไม่ใช่คนขี้ข้าวโล่งทำอาม่าให้มากไม่ใช่พนันพี่น้อง คนนุ่มบางทีตายก่อนคนแก่ก็ยัง นะนี่คือปีใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต นะครับอดีตคือความลั่งผ่านไปแล้ว อนาคตคือความฝันที่ยังตามไม่ถึง แต่ปัจจุบันนี้คือความเป็นจริง ใช้ชีวิตแห่งความเป็นจริง นะครับจะปรับปรุงตัวอย่างไร ให้เป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รัก พี่น้องครับขอบคุณอัลลอฮ์ไม่ใช่ขอบคุณด้วยปาก แต่คำว่าขอบคุณในที่นี้ ขอบคุณด้วยปากไม่พอ และขอบคุณด้วยกับการตออาตในคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ด้วย นั่นแหละพี่น้องครับจะได้เป็นบ่าวที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก นะครับและเราจะพบกับความสำเร็จทางดุนยาและอาคิเราะห์นะวันนี้ก็ขอฝากเนื้อหาสาระของคุตบะห์ ไว้เพียงสั้นๆเล็กๆน้อยๆอินชาอัลลอฮ์นะครับใน โอกาสวาระต่อไปจะมาเยี่ยมเรื่อยๆนะครับเยี่ยมทุกมัสยิดในจังหวัดภูเก็ตพี่น้องครับไปหมดแล้ว นะพี่น้องไม่เหลือ เพราะเราคือพี่น้องกัน พี่น้องครับได้พบกันได้เห็นหน้ากัน นะได้คิดถึงกัน นี่ก็คือสิ่งที่ศาสนาเราต้องการให้เกิดขึ้นสิ่งนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม